กอไก่ ไก่ ขอไข่ ไข่ A ant B bird
19减4等于多少？很棒！
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสินค้าเสริมพัฒนาการเด็ก หนังสือจินดาค่ะ เป็น Ebook 3ภาษาไทยจีนอังกฤษในเล่มเดียวเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปลองใช้กันเนี่ยอย่างแรกเลย เราก็ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ ใช้ถ่านA3 จำนวน 3 ก้อนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องกดปุ่มเปิดตรงนี้
Wow.
ภายในเล่มนะคะเขาก็จะมีสื่อภาพแล้วก็เสียง แล้วก็ในแต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีหมวดหมู่ที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นหมวดพยัญชนะคำศัพท์ ตัวเลข สีรูปทรง หรือว่าอาชีพต่างๆ สัตว์ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือผักผลไม้ค่ะ อย่างเยอะ
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด
จุดสนุกของเล่มนี้นะคะก็คือตรงนี้เลยนะคะ เป็นเกมถามแล้วก็ตอบค่ะ
ช่วยกันหาหน่อยเต่า ถูกต้อง ฉลาดจริงๆ ชฎา ขอถาม อยู่ที่ไหน ลองอีกครั้งนะ
ถ้าอยากกดเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะคะ
Kids, let's learn together.
A ant B bird C cup
Find where is the
G.
Right, good. ไก่ต้มแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง 小朋友，我们一起学习吧。1、2、3、4。
เด็กน้อย พวกเรามาเรียนด้วยกันเถอะ 1 2 3
19减4等于多少？很棒！
และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีแบบฝึกหัดแล้วก็เกมต่างๆให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแถมฟรีปากกาเขียนลบได้คุ้มสุดๆค่ะ ก็คือเขียนไปแล้วก็ลบไปได้นะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ หนังสือจินดาเพียงแค่ 350 บาทเท่านั้นค่ะ
ลาก่อน
สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย